โอ้ยโอ้ยอย่าแหลกอย่าแหลกขอร้องขอร้องอย่า โอเค ก็กล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่ผมเอง Kuma นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น โอ้โห เปิดมาเจอตัวดึงเลย โอเคนะครับ อันนี้หมูปีศาจนะครับ ถ้าใครเคยดูคลิปก่อนนะครับ เพราะว่าเราลง mod เดิมนะครับ ก็คือ อะไรอะไม่รู้อ่านไม่ออกลืม โอเคนะครับ โอเค โอ้โห เสียวหลังเลยเมื่อกี้ โอเค นั้นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ พูดไปอย่างวะ โอเค งั้นเรา ลุยกันโลด ตัดไม้โลดละชีวิต โอ้โห ภาพแม่งน่ากลัวมาก ตัวไหนพุ่งเข้ามานะ หรือมี jump scare <laughs> เพราะว่าตอนนี้ก็ไลฟ์เอ้ย ทุย พูดผิด พอดีจำ ได้มาแล้ว โอ้แกะ แม่ โอ้ โอ้ตัวอะไรอะ โอ้โห คุณรู้เปล่า ถ้าเราตีตัวนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น คุณอยากรู้แต่ผมไม่อยากให้มันเกิดขึ้น เพราะนั้น ผมก็จะไม่ยุ่ง คือภารกิจของผมก็คือ เอาตัวรอด ให้ได้ นะครับ เราได้ขวานมาแล้ว ภารกิจก็คือการไม่ใช่การอยู่รอดแต่เป็นการทำโล่ให้ได้หนึ่งอันนะเอา basic เลย basic ก็คือเราต้องตามหาเหล็ก และหาเหล็กให้ได้ แล้วคือ ผมก็ไม่ใช่คนกลัวถ้ำซะด้วย คนอื่นเขากลัวถ้ำกันไงแบบลง mod horror แล้วแบบกลัวทงกลัวถ้ำโอ้จะไปกลัวอะไรก็แค่ถ้ำ <laughs> ใช่ไหมจะไปกลัวอะไรก็แค่ถ้ำกระตุกปุ๊บ โอ้โห หมอกเยอะมากไปปรับไงวะเนี่ยปรับแป๊บ หรือว่าผมไปปรับ โอ้ตัวอะไรเดี๋ยว เมื่อกี้เห็นอะไรบางอย่าง Slenderman ไม่ Enderman เอ้ยถูกแล้ว Slenderman มาจากไหนอันนั้น หน้าขาว ไก่ หวานเจี๊ยบ ไม่มีนะไม่มีนะอย่าหวานเจี๊ยบใส่นะเว้ย หวานเจี๊ยบทีนี่โอ้โห ลูกกระเจี๊ยบเข้าตา มัน มืดสนิท ถ้ามีเพื่อนเล่นน่าดีนะ แต่ว่าประเด็นคือไม่มีเพื่อนเล่นไง โอ้โอ้โอ้ซอมบี้ซอมบี้ใต้น้ำเลย เจอแล้ว ได้เหล็กแล้วได้เหล็กแล้ว แต่ดี แสดงว่าหมูตัวนี้ก็ดีด้วยโอเคดีดีว้าฮ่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 าว้าฮ่าฮ่า จะชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ไม่ได้สร้างบ้านไว้ด้วยเฮ้ยอะไรเนี่ย ไม่บอกเยอะเลยวะ โดนแทงจ้วงโดนแทงจ้วงแทงจ้วง ว่าไม่มีครับ อุ้ยอุ้ยเสียงอะไรครับใจเย็นๆนะครับทุกคนค่อยๆคุยกันนะครับอย่าเพิ่งใส่กันนะ <coughs> ร้องเพลงเหรอครับคาราโอเกะแถวนี้ ถ้าให้คลิปนี้ไม่มีอะไรเลยก็ว่างเปล่า ผมทำเพื่อคนดูครับ ลงไปแค่ต้นไม้พอ ไปแล้วเว้ย รอที่อะไรอยู่ล่ะ กินไก่ก่อนโอ้ยด้วย มา ว้าวบูบูบูมบูม อุ้ย skeleton skeleton ชิบหายแล้วโอ้ยโอ้ยเจ็บว้า ว้า ว้า อ้าวตายเลย skeleton ยิงแม่นเกิน ไอตัวดำๆอุ้ยขี้กากขี้กาก ว้า นี่เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอโอ้ อยู่ไหนอยู่ไหน ฮะ มาดีดิ นั่นไงนั่นไง มันมาแล้วโอ้ยมาสองตัวเลย ว้าว เอาแล้วไง เริ่มโผล่มาแล้วเริ่มโผล่มาแล้ว ชิบหายแล้วเอาไงดี ชิบหายแล้วตอนแรกจะ อุ้ยซอมบี้ ว้าว ว้าวรอดเถอะ แม่งตัวบักใหญ่เลย เบอ เอาไงดีวะ ลงน้ำก่อนละกัน หวัดเจี๊ยบหวัดเจี๊ยบ หวังว่าน่าจะไม่ตามลงน้ำนะเว้ย โอเค อุ๊ย ตัวนี้แปลกๆ พีระมิดแล้วเนี่ย <coughs> เสียงมันมาเสียงมันมาเว้ย ได้แค่นั้นแหละได้แค่นั้นแหละไอ้นั่นอ่ะ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ <sighs> โอ้โอ้ไอ้ชิบหายละ สลายตัว มึงก็ยิงแม่นเกิน ไม่มีของติดตัวเลยเป็นไงล่ะทำเพื่อคนดู ผมรักคนดูขนาดนี้เลยนะเนี่ย โอ้โห มาดิ โอ้โอ้ตีไม่โดน นี่เป็นยังโอ้ย มาเป็นลูกเลย ที่เดิมเลย โอ้ I is not too soon อ่านไม่ออก คุณจะทำให้ผมกลัวใช่ไหมแต่ผมก็อ่านไม่ออกอ่ะดิ มันอยู่ไหน ถ้าข้อความนี้ขึ้นแสดงว่ามันจะอยู่ในสักที่หนึ่ง โอ้ซอมบี้ นั่นไง เอาดิเอาดิ มองหน้าหาเรื่องเหรออย่านะ เดี๋ยวนี้พี่ห้าวนะน้อง โอเค ก็ คือว่าภารกิจล้มเหลว เพราะว่า ก็เช้าแล้วเนาะ ก็เจอผีแล้ว แต่ไม่กรี๊ดนะบอกเลย เอ้ยไม่ใช่ก็ไม่ได้ร้องนะครับก็ชิวๆอะ เกมผีได้แค่เนี้ย โอ้โห ยังไม่ได้ทันจบคลิปเลย มาโหลงหัวเราะแล้ว เดี๋ยวหัวเราะกลับเลย โอเคนะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับทุกคน สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ เพราะว่าผีไม่มานะครับ เขากลัวผี เขากลัวคนนะครับ ก็ใครที่อยากให้ผมเล่นมอดไหนช่างมอด แต่ขอไม่เติมนะครับ เอามอดฟรีมาก็ได้ ก็อย่าลืม พิมพ์ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ด้วยนะครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ กับ Kuma CU โอ้โห มาบ๊ายบายใช่ไหมเนี่ย เออ มาบ๊ายบายอ่ะบ๊ายบายแล้ว บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายใช่ไหม ฮะบ๊ายบายใช่ไหม บ๊ายบายใช่ไหม ฮะ โอเค บ๊ายบาย บุ๊บุ๊